มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นับเป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติ จึงได้มีโครงการภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จัดโครงการในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้เกิดความเข้มแข็งและเกิดความยั่งยืน ผู้รับผิดชอบโครงการจึงได้เกิดแนวคิดที่จะรวบรวมองค์ความรู้ ศักยภาพชุมชนบ้านไฮตาก และองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และผู้มีปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า ซึ่งนับเป็น Soft power ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของจังหวัดเลย ส่งเสริมให้ชุมชนนำอัตลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น หน้ากากผีบุ้งเต้า มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน สร้างอัตลักษณ์ของท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน สร้างการรับรู้ Soft power และเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ดำรงอยู่ตลอดไป โดยกิจกรรมในโครงการประกอบด้วย กิจกรรมที่ หนึ่ง รวบรวมองค์ความรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน Soft power จากภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมทางไกล อาคาร ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ในการเพิ่มศักยภาพชุมชน จากภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า และพัฒนาศักยภาพชุมชน ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า มีการบรรยายให้ความรู้เรื่อง ความเป็นมา และความสำคัญของภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า และการเพิ่มศักยภาพชุมชน Soft power จากภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า โดยนายวัชรินทร์ อาจสมบาน ผู้ริเริ่มการประดิษฐ์หน้ากากผีบุ้งเต้า กิจกรรมที่ สอง พัฒนาศักยภาพชุมชนจากผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโพชัยบ้านไฮตาก ตำบลลาดค่าง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ Soft power จากอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกจากภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า โดยนายวัชรินทร์ อาสมบาน ผู้ริเริ่มการประดิษฐ์หน้ากากผีบุ้งเต้า และอาจารย์ณัฐวุฒิกองลี อาจารย์ประจำสาขาวิชาทัศนศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย บรรยายให้ความรู้และนำพาผู้เข้าร่วมโครงการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกจากภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณครูโน้ตนะครับ ผู้คิดค้นหน้ากากผีบุ้งเต้านะครับ เดี๋ยวจะให้ครูโน้ตพูดถึงประวัติความเป็นมาของผีบุ้งเต้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับสำหรับผีบุ้งเต้าของบ้านไฮตากนะครับเราเริ่มจากการที่ชาวบ้านปลูกลูกน้ำเต้านะครับเพื่อที่จะขายลูกกับขายเมล็ดครับหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าลูกน้ำเต้าบางลูกนะครับที่มันไม่สามารถขายได้ลูกค้าก็ทุบเอาเฉพาะเมล็ดไปขายนะครับทำให้ลูกน้ำเต้าที่ถูกทิ้งไว้ตามไร่ตามสวนนะครับมันมีความเสียดายนะครับก็เลยที่จะเอามาทำเป็นหน้ากากเพราะว่าเมืองเลยของเรามีหน้ากากอยู่สองหน้ากากแล้วนะครับก็คือหน้ากากผีตาโขนกับหน้ากากผีคนน้ำนะครับดังนั้นเมื่อจะทำเป็นหน้ากากอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นเอกลักษณ์ให้อำเภอภูเรือแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ให้จังหวัดเลยนะครับเป็นผีที่สามของจังหวัดเลยนะครับเราก็เลยลองที่จะทำเป็นรูปหน้ากากแต่ว่าเราคิดที่จะทำลายว่าลายจะทำเป็นยังไงนะครับพอดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทางอำเภอภูเรือให้ชาวบ้านไฮตากขึ้นไปสักการะพระพุทธนาวาบรรพตในช่วงเมษานะครับก็คือวันที่สิบห้าเมษาครับผมก็เลยคิดที่จะเอาหน้ากากยักษ์หน้ากากนะครับขึ้นไปถวายด้วยนะครับก็เลยคิดว่าจะทำลายไหนนะครับเริ่มแรกทำเป็นลายหน้าคนธรรมดานะครับแต่เมื่อลองหาข้อมูลแล้วนะครับไปเจอทวารบาลที่อยู่โบสถ์ของวัดแสงพาอำเภอนาแห้วนะครับเห็นเป็นรูปยักษ์อยู่สองตนนะครับก็เลยไปหาความหมายว่ายักษ์เปรียบเสมือนทวารบาลนะครับที่ปกปักสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าใกล้เขตพุทธสถานนะครับก็เลยคิดทำเป็นลายยักษ์ขึ้นมานะครับพอทำขึ้นขึ้นไปนะครับทางอำเภอทางหน่วยงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเรือนะครับก็เล็งเห็นว่ามีความสวยงามแล้วก็แปลกนะครับทางพัฒนาชุมชนก็เลยมาสอบถามว่าอันนี้คืออะไรนะครับแล้วก็มีชื่อว่าอะไรนะครับผมก็เลยมาคิดชื่อให้กับหน้ากากที่ทำขึ้นไปด้วยนะครับคำว่าบุ้งเต้านะครับได้มาจากบั้งน้ำเต้าหรือลูกน้ำเต้านั่นเองนะครับส่วนบุ้งนะครับคำว่าบุ้งมาจากบั้งผสมกับคำว่าตุงหรือทุงนะครับที่เราใช้ลูกน้ำเต้าแขวนบนหัวตุงนะครับขึ้นไปถวายนะครับก็เลยได้คำว่าบุ้งนะครับส่วนคำว่าเต้าก็คือน้ำเต้านั่นเองนะครับก็เลยได้เป็นผีบุ้งเต้าขึ้นมานะครับส่วนคำว่าผีนี้ที่เราใส่คำว่าผีเพราะว่าหน้ากากผีตาโขนอย่างเงี้ยครับก็เป็นหน้ากากนะครับผีโขนน้ำก็เป็นหน้ากากเช่นกันนะครับดังนั้นทำเป็นหน้ากากลูกน้ำเต้าขึ้นมาอีกเราก็เลยให้คำว่าผีขึ้นหน้าด้วยก็เลยเป็นผีบุ้งเต้าครับ
แล้ววิธีขั้นตอนในการทำผีบุ้งเต้านี่มีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนะครับส่วนลูกน้ำเต้าถ้าเราได้ลูกลูกดิบมาจากสวนนะครับซึ่งลูกดิบนี่ต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับกว่าที่จะได้เป็นเนื้อไม้แข็งเลยนะครับหลังจากที่ได้ลูกดิบมาเราต้องเจาะเพื่อที่จะเอาน้ำแช่ให้เนื้อเยื่อข้างในเกิดการเน่านะครับเพื่อที่จะเทเอาเมล็ดออกซึ่งเมล็ดก็จะขายได้กิโลละประมาณสองร้อยบาทส่วนเนื้อเยื่อข้างในเมื่อเน่าแล้วเราเทออกแล้วนะครับเราต้องเอาทั้งลูกนะครับไปแช่น้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะขัดเปลือกที่หุ้มลูกน้ำเต้าออกนะครับเพราะแช่แช่น้ำทิ้งไว้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นเราก็ทำการขัดใช้ เป็นลวดทองแดงหรือว่าใช้เป็นฝอยเหล็กที่ขัดหม้อครับในการขัดเปลือกออกนะครับให้เกลี้ยงจากนั้นเราก็เอาไปตากแดดอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์จนลูกน้ำเต้าแห้งนะครับพอลูกน้ำเต้าแห้งเราก็จะมาเลือกดูขนาดที่พอดีกับหน้าหรือขนาดที่เราต้องการนะครับเลือกมุมนะครับเพราะว่าลูกน้ำเต้าถ้าปลูกตามธรรมชาติเขาจะนอนกับพื้นบ้างตั้งอยู่กับพื้นบ้างนะครับหรือถ้าขึ้นตามต้นไม้อันนั้นลูกจะสวยสามารถขายได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกที่นอนอยู่กับพื้นมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันเบี้ยวนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะนูนโค้งสวยสามารถทำเป็นหน้าได้นะครับเราก็ผ่าฝั่งที่ไม่สวยออกจะเหลือส่วนที่โค้งนูนแล้วก็สมมาตรหลังจากนั้นเราก็จะใช้คัตเตอร์ในการเจาะให้มันเป็นรูปตานะครับเป็นร่องที่สามารถให้เรามองเห็นผ่านหน้ากากได้นะครับแล้วก็เลือกสีสีที่ต้องการนะครับลงสีพื้นถ้าเราต้องการเราชอบสีไหนเราก็เลือกสีนั้นในการลงซึ่งการลงสีพื้นนะครับถ้าลงกับลูกน้ำเต้าเลยนะครับอาจจะลงประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับแล้วแต่ความโปร่งของสีนะครับอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าสีถ้าเป็นแม่สีเลยนะครับความโปร่งเขาจะมีเยอะถ้าเราไม่ผสมสีอื่นนะครับดังนั้นการลงสีก็จะมาประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นสีเหลืองนี่ สามถึงสี่เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราลงสีแล้วพอเขาแห้งเราอาจจะไม่เห็นเนื้อลูกน้ำเต้านะครับแต่เวลาถ้าเราไปเคลือบอีกรอบหนึ่งคือขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องเคลือบครับมันจะทำให้สีมัน drop ลงแล้วจะเห็นเนื้อไม้ขึ้นมาดังนั้นตอนการลงสีเราค่อนข้างที่จะลงให้หนาไว้จะดีกว่านะครับเมื่อลงสีพื้นเสร็จนะครับเราก็จะใช้ดินสอในการร่างลายเป็นรูปยักษ์นะครับชอบสีไหนชอบลายไหนก็ paint ลงไปได้นะครับ paint เสร็จนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเคลือบด้วยสเปรย์เคลือบนะครับครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการทำหน้ากาก
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลจากคุณโน้ตครับ
กิจกรรมที่ สาม สร้างการรับรู้และนำเสนอ Soft power จากอัตลักษณ์ภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า จัดขึ้นในวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารเรียนรวม แปด ชั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอสื่อ Soft power จากอัตลักษณ์ภูมิปัญญาหน้ากากผีบุ้งเต้า และบรรยายให้ความรู้เรื่องถอดบทเรียนในการพัฒนาท้องถิ่น Soft power หน้ากากผีบุ้งเต้า โดยอาจารย์ณัฐวุฒิ กองลี อาจารย์ประจำสาขาวิชาทัศนศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
ให้มีคนสอบถามเพื่อจะสนับสนุนหน้ากากผีบ้ง เต้ามาจนถึงปัจจุบัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
อันยายยายหูจักบ่หูจักหยังก็วางสิแล้วเนาะมักสังวานขาลูกพะนะอ้าวขาจังไดยายก็วางสิแล้วแม่นบ่นี่แม่เว้าตามตรงเด้อเพราะว่ามื้อนั่นเห็นแต่มันยามเช้า
หัวหัวเว้ย
เป็นอย่างว่าแห้งไปแนวเด้อ
อู้ตายเนี่ยมันลวดสิกันนะ ผู้ดังอยู่ใด
เขาสิย่านเด้เขาสิย่านเด้